เฮ้ย จะเลือกให้เงิน1,000หรือว่าจะเลือกรถพัง
ทำอะไรครับเนี่ย
ถ่ายเงินไง ยุค90อ่ะ
ถ่ายเงินเหรอครับ
ครับ
แล้วพี่ขึ้นรถทำไมครับเนี่ย
ถ่ายเงินไง
ไถทำไมครับเนี่ยรถผมเป็นหมื่น
เอามาเอามาเร็ว
ให้ไงอะพี่
ๆปล้นครับปล้นครับ
ให้ไงอะ
ไม่มีตังค์ใช้ก็ต้องปล้นเลยครับ
ผมก็ไม่มีตังค์เนี่ย
แล้วเมื่อกี้เพิ่งไปขายของมา
เออ
ขายได้10 บาทเองพี่
แล้ว <laughs>
โอ้พี่ทำอะไรเนี่ย
ไปทำให้รถเขาพังกัน
ลงแล้วครับลงจากรถผม
อ่า
เอาเฮ้ยผมให้ครับผมให้ครับ
อ่าฮะรีบๆเอามา
ผมให้ก็ได้ครับพี่
ครับเอามาครับ
ให้พี่คนไหนอะ ให้พี่คนเนี่ยเหรอ
284 284นั่นแน่กูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้วเอารถมันไปเลย
ผมบัมนะผม
ไปเร็ว วันละเวง ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไถเงินเหรอไถเงินเหรอ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย motherfucker อุ้ยอีจัดเอ้ยเฮ้ยเชี่ยไหลไหลไหลข้อ พังแล้วเนี่ย เหมืองต่อจะลุยเหมืองต่อ มันมีคนป่าวะ โอ้ยเยอะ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  เดี๋ยวเอามอไซค์ขึ้นมาแอบกัน
เออโทษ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 
เกินไปเกินไป เฮ้ย
อย่าใส่ถอดถอด
เยสโคตรเท่ ใส่
มาครับ
ถอด
เสื้อกระหนกด้วย
ผมรออยู่แล้วครับ
เออ
อยู่ข้างนอกไม่ถอดช็อปเหรอ
ถอดครับถอดถอด
ใช่ เอ้ยมันสุดจังวะ ไปช่วยนะเว้ยหัวแค่นี้แหละ
เล่นกระหนกดีกว่ามั้งในช็อปอะ
เนี่ยโคตรสุดไม่ถอด เขามาข้างนอกเขาต้องถอดได้ไหมเนี่ยผมสุดนะผมไม่ถอดอะ ดูดิโคตรสุด เฮ้ยเดี๋ยวมา เฮ้ยเฮ้ยรอเสร็จกันดีเอาเวลา เฮ้ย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  เฮ้ยสุดว่ะ
ใส่ช็อปอะ เอาหมัดพอนะเล่นหมัดพอเล่นหมัดพอ
กูตายอ่ะ
ซื้อมาซื้อมา
สนุกมาเล่นสนุกสนุกนะ มาดิมาดิสนุกสนุก
เฮ้ยดูดิ
ปาดิเดียวเฮีย
ไปเลยครับพี่ชาย ไปดิ เออใจเย็นพี่ เออ
กูจะตายอย่าต่อยกู
เอาดิ เอาดิ ตรงนี้เขาตึงตรงนี้เขาตึง สวย เดี๋ยวจะเอาไปตามหลัง
ต่อยกูอย่าต่อยกูอย่ากูจะตายแล้วอย่าต่อยกูเด้อ
ยอมกูยอมขอโทษกูขอโทษกูยอมเพื่อนมาขอโทษ
อย่าห้าว มาเชเต้ก็อย่าห้าว
เล่นกูเล่นหมัดด้วย
แค่มาจิโกะเอ้ย
สวัสดีครับมาดิมาดิ สวัสดีครับ
อะเด้ อะเด้ พอแยกย้ายแยกย้ายฟาร์มฟาร์มฟาร์มเลิกเล่นเลิกเล่น
ต่อยสอบต่อหน้าเฮ้ย ไงน่ะ
เลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่นฟาร์มฟาร์ม เชื่อมานะกูสาเอาสติบานะ
อะไรนะ
อะไรไม่ได้ให้
กูไม่เห็นศพจริงเหรอเมื่อกี้
เหี้ยเต็มตัวเลยสัส
ใช่เหรอ
ไป ใส่ช็อปได้เรื่องอ่ะเออ
เฮ้ยจะตายแล้วเหรอรีเลือดแฮปป่ะรีเลือดแฮปป่ะ
ไม่เอาครับไม่เอาครับ ไม่ชอบนอนครับ
อ๋อนึกว่าจะให้รีเลือดให้